เป็นภูเขา
สวัสดีครับเข้าสู่
เออเยอะด้วย
แล้วไปเชียงใหม่เปล่าคะ
ช่องแดงชาแนลนะครับเนาะ
เชียงใหม่ยังไม่ถึง ว่าจะข้าว่าจะไปพอดีฝนตกก็
วันนี้ก็มาดูนะตาชาญนะ
อาจ
ไปเส้นไหน
คุยกับ
จะไป
คะขับรถไปทางเส้นไหนคะ
FC นะครับ
ไปเพชรบูรณ์ครับ ไปเพชรบูรณ์ไป
อ่ะอืม
อืม
อ๋อไปทางเหนือ
เพชรบูรณ์แล้วก็ไปอุตรดิตถ์
อ๋อ
อืม
อืมไปไปตรงนี้นะครับไป
อันนี้ขับรถ
อ่า
อ๋อแล้ว
วนเลย
แค่ผ่าน
ก็ไปทางพะเยา
ไป
เอ้ยไปทางพะเยาแล้วก็ขึ้นเชียงราย
ใช่ขึ้นเชียงราย ขากลับมากับ ก็ก็ผ่านลำปางอยู่ ก็ผ่านลำปางผ่าน ก็เห็นป้ายอำเภอเถิน เห็นป้ายอำเภออะไรเนาะก็จำได้เนาะ
แล้วก็ออกเลย ออกกลับบ้านเลย
อืม ใช่
ออกมาทางไหน ออกมาทางแพร่
ออกมาทาง เส้นเส้นออกมาทางจังหวัด
อุตรดิตถ์ ใช่ไหม เพชรบูรณ์นั่นแหละ
พิษณุโลก
กลับไป
มามามาทางถ้าถ้าถ้ามาตรงนี้แล้วก็มาเพชรบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาเพชรบูรณ์เหมือนเดิมไม่ได้เข้ากรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพมันไปอีกสายหนึ่งค่ะ
ก็มาทางน้ำหนาวใช่ไหมคะ
ครับ
อืมมาทางแพร่
เออ นั่นแหละ น้ำหนาวแหละอุทยานน้ำหนาวแล้วก็
น้ำหนาว
แพร่
ไปอะไรอะไรไปวัดเขาซ่อนแก้วไป
ขอนแก่น
อืมขาสองแก้วออกไปแล้ว
ไปแล้วครับแล้วก็เขาเหลียงซานก็ไป
อืมงามเนี่ย อ๋อไปมองทุกหมองเลยตัวนี้
ไปนะครับอุทยานน้ำหนาวไปเขา
อ้าวมีรถส่วนตัวเนาะค่ะแวะได้เบิดเนาะ
เขาพาไปเที่ยวเขาพาไปเที่ยว
จ้ะ แวะได้เบิด
อืม ก็เลยได้เห็น
อืมก็ดีค่ะ
แล้วก็ไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวด้วย พากันไปพากันไปใส่
อืม
พากันไปใส่อะไรค้ำคอ
ที่ค้ำคอ
อ๋อต้องเหลือง
ทองเหลืองนั่นแหละโอ้สนุกกันนะครับ ไปกับหลานชาย โอ้โหนึกว่ารถใครมามาจากภาคเหนือนู่นเนาะ
กี่วัน
อืม
อ๋อมาจากภาคเหนือ
อืมมาจากเหนือด้วยนะครับ เมื่อวานก็มี FC มาเมื่อวานเลยดิ
อืม
โอ้ยดีเลย
อืม FC มาเมื่อวานเนาะ
เป็นไรเนาะ
ตรงนี้ก็มีข้าวผัดข้าวกล่องของป้าซ้อยแหละคอย
อืม
อืมไม่เป็นไร มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวให้เห็น คือช่วงเรายังมีชีวิตอยู่เราเรา
จ้า
ใช่ค่ะ
เราเราแก่แล้วนะ เราแก่แล้วบั้นปลายชีวิตตาตาคิดว่าอย่างนี้นะ
จ้า ค่ะ
บั้นปลายชีวิตเรา
อืม
เราก็ไปนะครับ
จ้า
อยากไปไหนเราก็ไปเนาะ
เราก็ไป ใช่ใช่
เดี๋ยว
อะไรที่
ใช่
แก่กว่านี้เราไปไม่ไหว
เราเคยคิดว่าอยาก
ใช่แก่กว่านี้เรานอนติดเตียงแล้วจะไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืมไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
พี่แดงไม่ได้ไปไหนไหมวันนี้
ไม่ได้ไปครับผม
โอ้
ขาย
กินให้อิ่มนะครับ กินให้อิ่มนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
อืม
แล้วถ้าจะไปบ้านน้องก็เราจะไปไปบอกเส้นทางให้ถ้าจะไปดูเออ
ค่ะ อยาก
อืม
แล้ว
เห็นอยู่บ้านชมพู่น่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวตาขี่
อืม
ไปตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวตาพาขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ปะตาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็
จ้า
เดี๋ยวไปนะแต้ว
แล้วก็ขับรถไปตามหลังก็ได้
เตี้ย
แล้วก็มันมีทางออก
จะไปเหรอ
อ๋อ
โค้งออก
แล้วแต่
อืม
นะครับ
เจ๊
แต่ไม่มีอ่ะ
อยากไปไหมล่ะอยากไปไหม
ไม่ต้องหรอกมั้งมันก็ไม่มีอะไร
แล้วแต่
เออไม่มี
หรอก
เออไม่มีอะไร
อะไรก็เป็นบ้าน
อืม
เออ แล้วก็จะไปเต่างอย
ครับก็สำหรับคลิปนี้
อืม
แล้วก็มาเจอตาชาญพอดี
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะเจอแล้วก็ดีแล้วล่ะ
เป็นพยานได้เลยว่ามาถึงกกอก
โอ้ยเป๋เลย ไม่ยอมห่างไกลเลยนะเป๋เนี่ย
อืมที่เกาะแล้ว
อืม
ถึงเกาะแล้ว
เออก๋วยเตี๋ยวใช้ได้นะน้ำซุปแซ่บ
เจอตาชาญแล้วเจอเจอพ่อป้าแตน
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บด้วยค่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นพ่อป้าแตนเนาะ
น้ำซุปแซ่บ
พ่อพ่อแม่น้อง
จ้า
อืม
ชมพู่พ่อน้าแตน้าตายน้าฝนตามีลูกอยู่ห้าคน
ขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
อืมตามีลูกสาว ลูกสาวตาก็ประมาณอายุสามสิบกว่าปีแล้ว ลูกสาวคนคนเล็กตา
จ้ะ อ๋อคนเล็กอ่ะ
อืมแต่ลูกชายก็เกือบจะเข้าสี่สิบแล้ว
ค่ะ
เป็นนาเตนะครับ
เห็นอยู่ออกทีวีอยู่นะแต่
ครับ
ยายเป็นแบบบอก
ยาย ยายตาก็อยู่บ้าน
ยายเดินแบบ
คุณยายจะดูเสื้ออยู่ เป็นมักอยู่
จ้ะขายเสื้อผ้าจ้ะ เขาขายเสื้อผ้าไง
อืม
อะไรจะดูอ่ะ
ขายเสื้อผ้ายายขายเสื้อผ้าเมื่อกี้ซักผ้า
ตอนเป็นข่าวใหม่ๆเนี่ยโอ้ยแถวนี้สิบ่ว่างแล้วเนาะค่ะ มีแต่ร้านค้ามีแต่รถแหละ
แมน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 
รถสุดๆหนู
เออรถชุดพุ่นแหล้วเนาะ
อืม
ไม่มีที่จะอยู่แล้วแถว
แมน
อืม
พอยเห็นในข่าวดอกรถทั่วร์สองสั้น
นี้ไม่มี
อืม
สองเส้นเต็ม
เออ เดี๋ยวก็ปาดมา
เต็ม
เดี๋ยวก็เสียงดังเบรกแอด
อืม
แต่สิขายของดีนะคะช่วงนั้น
โอ้ยช่วงนั้นขาย
เออ
ขายดี
ตีห้าต้องตื่นแล้ว
โอ้แมน
อันนี้
อืม
ค่ะ
เจ็ดโมงยังไม่อยากตื่นเลยไม่มีคน
มันบ่มีคนแล้วเนาะ
อืม
ข่าวมันซ่าล่ะเด้มันหลาย
อืม
สี่ทุ่มสามทุ่มยังมาหากินข้าวอยู่
หลายเดือนละ ค่ะ
มันหมดยุคและ
แต่ว่าไปจำปาดงไม่มีร้านกับข้าวไม่มีอะไร
ค่ะ
ต้องเข้าไปซื้อในเมือง
ค่ะ
มันยากตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ไม่มีตลาดนะ
เต่า
ไม่มี
เต่างอย
อ๋อเตางอย
ของที่นี่นะเราไม่ยากเราสั่งรถกับข้าว
ก็มีเต่างอย
ถ้าเตางอยเขามีอะไรขายไหมคะ
มาให้ เราอยากได้อะไร
มี
มี
สั่งเขา
ค่ะมีเหมือนกันเคยไปอยู่
เต่างอยมีหมดนะครับ
เต่างอยเราก็สั่งรถเต่างอยมา
ไม่มีร้านค้ามีอะไร
ร้านค้าตรงนี้เหรอคะ
เต่างอยนี่มันมีเซเว่น
จ้ะ
มีเซเว่นมี
เพราะมันเป็นอำเภอไง
ใช่มันเป็นอำเภอแล้วเนี่ย
มันเป็นอำเภอ
อืม มันก็มีทุกอย่าง
เคยไปแล้วเที่ยนึงเตางอยน่ะไปไหว้แล้วเที่ยนึงไปขอพรเพิ่นไอ้นกไปก็ไอ้นกอะตอนนั้นไปทำบ้านเดือนแล้วก็กลับมาเตางอยจ้ะ
วันนั้นตาถ่ายภูเขาเหล็กไฟ ที่งวดเมื่อ
เขา
อ๋อนี่ไงภูเหล็กไฟ
ตะกี้นี่
อ๋อ
แล้วและ FC อยู่ FC ตาอยู่ภาคใต้ เห็นเลขสี่สี่ห้าห้าห้าเก้าสี่เลย
อืม
ค่ะ
ซื้อเลยถูกเลยใช่ไหม
อ๋อห้าเก้าสี่
ตาก็ซื้อซื้อห้าเก้าสี่ก็ออกตรงมันตาไม่ได้ซื้อใต้ดิน
ตาซื้อแต่
ก็ออกตรงๆเลย
อืม
ลอตเตอรี่
อ๋อซื้อแต่ลอตเตอรี่มันก็มา
อืม
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไม่ไม่ได้ตังค์เลย
ได้เลยเนาะ ออกข้างบน
อืม
โอ้ยเสียดาย
ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเดียว
ตาจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะตา
แล้วเจ้าของเขาเจ้าของเขาที่เห็นนะเขา
ผิดไป ผิดไปสามตัว
โอ้โหผิดไปเยอะเหมือนกัน
ถูก
เออ
นั่นน่ะผิดไปครึ่ง
เขาไปซื้อใต้ดินก็ถูก
เราเขาซื้อ
หนึ่ง
ลวงลวงเข้ามา
ใต้ดิน
ดวงเข้า
อ่า
คือสาม
มา
ผิดไปสามตัว
ตัวตรงๆนั่นน่ะ
สามตัวเลยเขาถือทั้งตัวทั้งติ่ง
อ่า คิดตังค์เนี่ยจ้า
อื
กระดาษ
มีน้ำ
ม
กระดาษนะ
กี่ขวด มี
ของตาเสียดาย
มีมีนี่ค่ะ
มีกาแฟ
จังหวะงวดวันที่สิบหกที่ทายผู้เหล็กไฟให้เขาเบิงกับทายภาพ
โอ้ยเผ็ด
นี่สองขวดน้ำเปล่าสองขวด
น้องชมพู่ให้เบิง
นี่ครับบรรยากาศนะครับ วันนี้ FC นะครับ
ยี่ห้าร้อยร้อยยี่สิบ
เป็น
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
ทานข้าวซอยไก่ไปกินขนมนะ ไปกินขนมอะไร น้ำน้ำงี้น้ำงี้นะ
ข้าวซอยวะค่ะ อ๋อน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
โอ้ชอบกินน้ำเงี้ยวนะชอบนะชอบกินที่สุดแล้วแต่ว่า
อ๋อ ขนมจีนใช่ไหมคะขนมจีนน้ำเงี้ยว
อะไรนะ
จะไปแรกกินไม่
แต่
เออ
เป็น
น้ำเงี้ยวกินเป็นอยู่
แต่ว่าน้ำเงี้ยวนะกินเป็นอ่าชอบ
กินไม่เป็น อืม
พี่วานก็ไปทำในที่ร้านอ่ะ
อ่าเมื่อวานนี่แม่ก็ทำ
ที่ร้าน น้ำเงี้ยวให้
ทำน้ำเงี้ยวให้ลุง
น้ำเงี้ยวชอบ
ได้หัวเราะเลย
แต่ว่า
นี่คือรถนะครับ FC นะครับที่แวะมาเยี่ยมนะครับเนาะ
ว่าหลังออกพรรษาเราจะไป เราจะพาไปเที่ยวจะไปจะไปถึงเชียงใหม่
เชียงใหม่เนาะไปดอยสุเทพเนาะ
อะนี่นะครับนะ FC นะครับเนาะนี่ก็คือ มาดูบรรยากาศนะครับ ช่วงสายนี้นะครับเนาะหน้าบ้านลุง ก็ FC ก็จะมาเรื่อยๆนะครับเนาะที่แวะมาเที่ยวมาเยี่ยมมาเยือนกันตลอดนะครับ โอ้นี่ก็กล้วยนะครับโอ้นะครับ โอ้โฮเครือใหญ่มากนะครับ กล้วย ก็ นี่คือบรรยากาศนะครับ ช่วงสายๆนะครับเนาะช่วงนี้นะครับ ก็ ไม่รู้แอดมิน วันนี้ไม่เห็นแอดมินมาทำงานนะครับหญ้าขึ้นเต็มไปหมดแล้วนะครับเนาะหน้าลานปู่นะครับเนาะก็คงต้องปล่อยไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับตาชาญก็เดินมานะจะพา FC มาเดินเที่ยวนะครับเนาะหน้าบ้านนะครับ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนลไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ.